Sunrise is four a m. You say get in the car.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo อีกแล้ว คลิปนี้รีวิว tinted อีกแล้ว เป็น tinted สายฝอต่อเนื่องกับคลิปก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้ tinted สายฝอคือแบรนด์อะไรชื่ออะไรเนาะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ก่อนนะครับ แล้วก็ช่อง takgetboo ของตั๊กมีปุ่ม Super Thanks แล้ว ใครอยากสนับสนุนช่องเล็กๆของตั๊กสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก็ช่องของตั๊กมีระบบสมาชิกรายเดือน ห้าสิบ บาทแล้ว ใครอยากจะสมัครสมัครสมาชิกรายเดือนก็สามารถสมัครได้นะครับ จะได้รับชม Exclusive Content สำหรับสมาชิกเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิววันนี้กันเลยดี คลิปรีวิววันนี้เป็นแบรนด์นี้ อ่า เดี๋ยวอ่านชื่อเสียงเรียงนามให้ฟังเลยดีกว่าเนาะ ก็คือ Kosas เนาะ ชื่อแบรนด์คือ Kosas เนาะ K O S A S เนาะ เป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้าไทยนะ แต่จริงๆเป็นแบรนด์เนี่ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วแหละ มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่เพิ่งเข้าไทยอย่างเป็นทางการผ่านทาง Sephora นะ ดังนั้นแบรนด์นี้ Kosas สามารถหาซื้อได้ที่ Sephora เนาะ ชื่อเสียงเรียงนามของเขาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันขอเล่าประวัติคร่าวๆของแบรนด์นี้ก่อนแล้วกันนะ แบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่เป็นไวรัลมาจากอเมริกาเนาะ คือเป็น Clean Beauty เนาะ ซึ่ง ผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาอยากให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีเป็น Clean Beauty เนาะ คือเขาเรียกว่าอะไร เออมีส่วนผสมที่ไม่เป็นอันตรายเนาะ แล้วก็ มีส่วนผสมของที่เป็นสกินแคร์ด้วยเนี่ยมีส่วนของการบำรุงไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเครื่องสำอางของ Gen Z น่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานตั้งแล้วแหละเนาะ ก็คืออายุประมาณ ยี่สิบแล้วอะไรเงี้ยเนาะ คน Gen Z สำหรับตัวนี้ตัวที่ตักจับมารีวิว ไม่ใช่ตัวดังของเขานะ ตัวดังเขาจริงๆ คือเป็นตัวคอนซีลเลอร์นะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูแล้วกันเป็นตัวคอนซีลเลอร์ อันนั้นคือตัวที่ดังที่สุดของแบรนด์นี้ของแบรนด์ Kosas เนาะ แต่ตัวที่ตักเลือกที่จะมารีวิววันนี้คืออ่าเดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟังเลย นั่นก็คือ Kosas บี บี Burst Tinted Gel Cream อ่ะชื่ออยู่ตรงนี้เนาะ นี่เนาะ บี บี Burst Tinted Gel Cream ดังนั้นเห็นชื่อแบบนี้รู้เลยคือเป็น Tinted นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขออ่านคุณสมบัติของเขาให้ฟังก่อนละกันก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหรือดูตัวแพ็กเกจเขาแน่นอนตัวคุณสมบัติก็ต้องอ่านมาจาก Sephora เนาะ เพราะเขามีขายเฉพาะใน Sephora เท่านั้นเนาะ เดี๋ยวบอกราคาก่อนละกันนะ ราคาคือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะ อ่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าเนาะ เรื่องสีสายฝอแน่นอนอยู่แล้ว มีทุกโทนทุกอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเนาะ ตั้งแต่ เออขาวไปยันเข้มเลยเนาะ อ่ะ ก็ลองไปเลือกดู คุณสมบัติเขาบอกว่าเป็น a cream tinted gel cream that fresh take a tinted moisturizer is deliver A refreshing burst of active skincare light buildable coverage and a smooth hydrated natural finish เนาะอ่ะแปลง่ายๆก็คือเป็น tinted ที่เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มีความส่วนผสมของตัวสกินแคร์ด้วยเนาะก็คือให้ผิวดูสดชื่นเนาะคล้ายๆว่า burst of active เนาะอาจจะหมายถึงว่าผิวดูสดใสสดชื่นเนาะแล้วก็ light buildable coverage ก็คือปกปิดบางเบาเนาะที่สามารถ build ได้นะสามารถปกเพิ่มการปกปิดได้แต่ tinted เดี๋ยวลองดูแล้วกันปกติเราก็รู้แล้วว่า tinted เนี่ยเขาจะไม่ได้ปกปิดอยู่แล้วเนาะ and a smooth ก็คือให้ผิวเรียบเนียนเนาะแล้วก็ hydrate ก็คือให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เป็น finish ที่เป็นธรรมชาติเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในดีกว่า ก่อนจะแกะตักใช้เป็นสี ยี่สิบสอง นะ ชื่อสีคือ medium natural olive เนาะอ่ะนี่เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเนาะจริงๆแอบแกะถ่ายรูปไปลง ไอ จี ไปแล้วแหละ ถ้าใครตาม ไอ จี ก็จะเห็นเนาะโอเคอ่ะออกมาก็จะเป็นขวดพลาสติกเนาะพลาสติกแบบนี้เนาะแล้วก็หัวเป็นสีเหลืองเนาะตัวตัวฝาเนาะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีชื่อแบรนด์ Kosas อยู่ บี บี Burst อยู่ตรงกลางตรงนี้ชัดเจนเนาะแล้วก็จะมีชื่อสีอยู่ข้างหลัง ยี่สิบสองเนาะแล้วก็จะมีคุณสมบัติที่อ่านๆให้ฟังเมื่อกี้นั่นแหละอยู่ข้างหลังนิดหน่อยเนาะสำหรับตัวตัวฝาไอตัวหัวก็จะเป็นหัวปั๊มเนาะหัวปั๊มบีบออกมาเป็นหัวปั๊มโอเคเดี๋ยวเรามาลองเนื้อกันบนมือกันก่อนเลยดีกว่าเนาะจริงๆแอบบีบไปบ้างแล้วแหละก็จะเห็นแบบนี้อ่ะตัวเนื้อไม่ได้เป็นน้ำขนาดนั้นนะไม่ได้มีความไหลชลูดขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาเกลี่ยให้ดู สีค่อนข้างออกไปทางเหลืองเลยแหละค่อนข้างชอบตัว บี บี ตัวนี้หรือตัว tinted มันมีคำว่า บี บี ด้วย tinted ด้วยก็เอออ่ะเรียก tinted แล้วกันนะมีความชุ่มชื้นสูงมากแล้วก็มีความเป็นน้ำสูงมากพอเราพอเราเกลี่ยแล้วว่ามันเหมือนแตกตัวเป็นน้ำอ่ะแตกตัวเป็นน้ำนะเดี๋ยวไงจะถ่ายรูปให้ดูทีแตกตัวเป็นน้ำแล้วสังเกตว่าจะเห็นว่ามันมีความเอ่อฉ่ำๆนิดนึงฉ่ำๆนิดนึงเนาะมีความเห็นปะเออเห็นปะมีความฉ่ำๆนิดนึงส่วนตัวเนื้อบางมากเท่าที่ลองสัมผัสบนมืออ่ะบางกว่า tinted ที่เคยใช้ก่อนหน้านี้มาอีกนะคือบางมากมีความแต่มีความชุ่มมากเลยนะเนี่ยมีความชุ่มมากเลยเนี่ยแล้วก็มีกลิ่นมีกลิ่นตอนแรกคิดว่าเป็น clean beauty อะไรเงี้ยจะอาจจะไม่มีกลิ่นเลยหรือเปล่าแต่เป็นกลิ่นกลิ่นเบาๆนะเออก็ไม่ได้กลิ่นไม่ได้แรงอะไรมากขนาดนั้นเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเนื้อก็เบาเนาะอ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไงจะขึ้นรูปให้ดูด้วยแล้วกันนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองที่หน้าหน้าตักบอกกันทุกครั้งนะเวลาลองผลิตภัณฑ์ก็จะลงมาแค่สกินแคร์กันแดดเท่านั้นจะไม่มีการลงตัว primer แป้งหรืออะไรทั้งสิ้นเนาะเพื่อจะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดของตัวผลิตภัณฑ์เนาะหน้าที่เห็นนี่คือที่เห็นฉ่ำๆอะไรนี่คือกันแดดนะช่วงนี้ได้ใช้กันแดดของ Drunk Elephant เนาะมันค่อนข้างฉ่ำๆหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวเราลอง ลองทีละครึ่งหน้าแล้วก็ tinted ใช้นิ้วจ้ะเหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากนะ ก็ใช้นิ้วเลย เดี๋ยวจะลองบริเวณเอ่อที่เป็นฝ้าให้เหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้หน้าแก้มเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะลงไป แต่อย่างที่บอกว่าตัว tinted อ่ะไม่ได้ ไม่ได้หวังเรื่องของการปกปิดอยู่แล้วอ่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่า ทาลงไปเนี่ยมีความเหมือนเป็นมอยเจอไรเซอร์มากกว่า tinted ทุกตัวที่ผ่านมาที่เคยลองใช้เลยนะ แต่ก็ลองใช้ตัว tinted มาประมาณสัก สี่ ห้า หก ตัวแล้วแหละ แต่ตัวนี้เรามีความรู้สึกว่ามันมีความ <laughs> เป็นเอ่อมอยเจอไรเซอร์มากกว่ารุ่นตัวอื่นๆ แบรนด์อื่นๆจะสังเกตว่าไม่ได้มีความปกปิดอะไรเลยเห็นไหมเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะไอ้แทบจะไม่ได้ปิดอะไรนะตัวฝ้าเนี่ย คือถ้า tinted บางตัวมันยังแบบมันยังจางลงบ้างนะ แต่ตัวเนี้ยคือ ต้องบอกว่า ก็ไม่ได้ปกปิดอะไรเลย เดี๋ยวจะเพิ่มให้แล้วกันนะ แต่ต้องบอกว่าอีกอย่างหนึ่งพอหลังจากลงแล้วคือมีความรู้สึกว่าฉ่ำมากเลยอะเห็นปะเนี่ยมีความฉ่ำมากเลย ไม่รู้จะรอดไปนะอากาศร้อนๆเนี่ย แต่ ปกติ tinted เราจะไม่ได้ลองอะไรนะ พวกความติดทนหรือกันเอ่อติดทนหรือเอ่อคุมมันให้นะ เพราะพวกเนี้ยปกติ tinted อะมันไม่ได้ติดทนแล้วก็ มันไม่ได้เอ่อคุมมันอยู่แล้วอะเออ อ่ะ อันนี้หลังจาก tap เพิ่มลงไปอีกนิดนึงก็ <laughs> ยังเหมือนเดิมดังนั้นสรุปให้ตรงนี้ก่อนเลยนะ คิดว่าไม่น่าจะปกปิดอะไรเท่าไหร่อ่ะเออก็เบาๆ ถ้าเทียบกับตัว tinted ที่ตักเพิ่งลงไปเอ่อ Supergoop ใช่ไหมอันนั้นยังปกปิดกว่านะ แล้วก็จะฉ่ำน้อยกว่านี้นะ จะมีความ matte กว่า แต่ตัวเนี้ยคือ ฉ่ำกว่าตัว Supergoop อะขออนุญาตเทียบกับตัว Supergoop นะเพราะเราเพิ่งจะรีวิวไป แล้วก็เออเป็นแบรนด์อเมริกาเหมือนกัน แต่ตัวนี้รู้สึกไม่มีกันแดดมั้งเออตัวนี้ไม่มีกันแดดเนาะอืมเดี๋ยวขออนุญาตลงเพิ่มตรงบริเวณนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่ลงเสร็จครึ่งหน้าแล้วนะ โอเค อันนี้ลงแล้วครึ่งหน้านะ อันนี้คือด้านที่ลงเนาะ อันนี้ด้านยังไม่ได้ลงเนาะ เดี๋ยวไงจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งขอให้ดูที่หน้ากล้องก่อนละกันนะ หลายคนอาจจะอยากมองไม่เห็นความแตกต่างนะ เฮ้ยมันต่างกันตรงไหนว่ามันลงแล้วหรือยังไม่ได้ลงอะไรเงี้ย ความต่างอย่างแรกนะ อันนี้ที่เห็นมันมีความวาวๆหน่อยนี่คือยังไม่ได้ลงแต่อย่างที่บอกว่านี่มันเป็นกันแดดเนาะตักลง Drunk Elephant มา แต่จะเห็นว่าด้านเนี้ยที่ลงอ่ะมันจะมีความ shine กว่าเห็นปะมันจะมีความ shine กว่า ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็น tinted ที่เบามาก ลงง่ายเหมือนลงสกินแคร์เลยบอกเลยเหมือนลงสกินแคร์แต่แอบ มีสีนิดแอบมีสีนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าอาจจะเลือกสีมาที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเข้ากับสีผิวแล้วพอดีด้วยแหละ มันก็อาจจะไม่ได้เห็นความต่างมากมันกลืนไปเลยอ่ะมันเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะแล้วก็ ปกปิดไม่ได้ปกปิดอะไรเลยนะ ไม่ได้ปกปิดอะไรเลยเห็นป่ะอ่ะเนาะแต่ถามว่าความความความฉ่ำอะไรเหมือนมอยเจอไรเซอร์อ่ะเออเนี่ยก็ฉ่ำดีนะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับขนาด เยิ้มอะไรค่ะเนี่ยก็ฉ่ำกำลังดี แต่เดี๋ยวต้องลองดูไปสักพักว่ามันเซ็ตตัวหรือว่ามันจะเยิ้มกว่าเดิมหรืออะไรหรือเปล่านะ ถ้ามันเจออากาศร้อนเนาะแต่ยังไงเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูก่อนละกันอ่ะอันนี้ครึ่งรูปครึ่งหน้าที่ลงกับยังไม่ได้ลงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปลงทั้งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับ อันนี้ไปลงมาทั้งหน้าแล้วเรียบร้อย จริงๆก็ลงเสร็จสักพักแล้วสัก สองสาม นาทีแล้วอ่ะมันก็เริ่มมีความเซตแล้วแหละ มีความเซตแล้วแหละเนาะก็พอหลังจากเซตแล้วมันก็มีความฉ่ำน้อยลง แอบมีความ matte ขึ้นนะ แต่ก็ยังฉ่ำอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูที่หน้ากล้องก่อนละกันอ่ะอันนี้คือลงแล้วทั้งหน้า โอเคอ่ะให้ดูรูป อันนี้คือลงแล้วทั้งหน้าเรียบร้อย โอเค หลังจากที่ลงแล้วทั้งหน้ารู้สึกยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวบอกจะเห็นว่าทั้งหน้าเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกอะไรนะ เดิมๆอ่ะ เออ ต้องบอกว่าตัวเอ่อ tinted ตัวเนี้ยบางที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ที่เคยใช้มาอย่างที่บอกไป คือมันแทบจะไม่ได้ต่างจาก ผิวเดิมของเราเท่าไหร่นะ อาจจะเห็นว่ามันมีสีมีความ smooth มีความสดใสมากขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถือว่าเป็น tinted ที่บางที่สุดตั้งแต่ที่เคยใช้มา เรียกว่าคือแทบจะไม่ได้ต่างอะไรกับตอนลงหรือไม่ได้ลงอ่ะ คือตักว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก แต่อย่างที่บอกว่าถ้าใครตามตักมาเยอะก็จะรู้ว่าตักเป็นคนแต่งหน้าสายเบาๆ ขนาดตักคิดว่าขนาดตักเป็นคนแต่งหน้าเบาๆตักคิดว่ามันยังเบาจนเกินไปเลย จนเกินไปเลยอะแต่ว่าอย่างอื่นเขาโอเคนะ ลงง่ายอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้น พอสักพักมันก็จะเริ่มมีความ matte ขึ้นอะไรเงี้ย มีความ matte ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ผิวสวยต้องบอกว่าเออเขาให้ผิวที่มันเขาเรียกอะไรมันมีความฉ่ำดูมีสุขภาพดีขึ้นอะแต่ว่า texture ของผิวเราอะหมายถึงว่าสิวรอยต่างๆรูขุมขนอะไรเงี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเท่าไหร่ แต่ว่าความ shine ความแบบความเปล่งประกายอะไรอย่างเงี้ยหรือความ finish ที่มันดูมอยเจอไรเซอร์อะมันทำให้หน้าเราดูแบบ เขาเรียกอะไรสุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีสีขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตัวเขาสีเขาก็เห็นนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นแต่ว่าที่หน้ากล้องอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะแต่ว่าของจริงเนี่ยอาจจะเห็นประมาณนึงจะเห็นจากหนวดแล้วก็ได้เนี่ยเห็นปะ <laughs> มันติดหนวดเนี่ยเห็นนะเออมันก็จะมีสีนะไม่ใช่ว่าเอ่อ tinted แล้วมันจะไม่เห็นสีเลยมันก็ยังเห็นสีอยู่นะก็ประมาณนี้แต่อย่างที่บอกว่าตัว tinted เนี่ยจะไม่ได้ลองตัวเขาเรียกอะไรนะคุมมันแล้วก็ติดทนให้นะเพราะปกติ tinted มันจะไม่คุมมันและมันจะไม่ติดทนอยู่แล้วเนาะเออด้วย basic ของเขาเพราะว่าตัว tinted เนี่ยบางคนเขาจะลงเป็นแบบเป็น base รองพื้นหรืออะไรแล้วก็ไปเป็น base ก่อนแล้วก็ไปลงรองพื้นหรือไปลง cushion อะไรต่ออยู่แล้วเนาะแต่อย่างที่ตักบอกทุกครั้งคือตักเป็นสายแต่งหน้าเบาๆดังนั้นบางที tinted ตัวเดียวก็จะจบเลยโอเคเดี๋ยวขอไป finish หน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีแล้วเดี๋ยวจะสรุปและให้ดาวเลยตักไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวให้ดูที่หน้ากล้องก่อนเลยแล้วกันนะอืม ประมาณนี้ โอเคอ่ะดูรูป finish look ประมาณนี้วันนี้ จะเห็นว่า finish look วันนี้คือแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือด้วยความมันเป็น tinted ใช่ไหมแต่ก็เลยอยากให้มันเป็นลุคที่มันสบายๆแบบเหมือนเราอยู่บ้านหรือเราไม่ได้แต่งอะไรเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เราไปทำเพิ่มมามีแค่ทาปากมา ฉีด facial spray มาจบไม่ไม่ได้มีการทาแก้มไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ดังนั้น base ผิวที่คุณเห็นก็คือตัว Kosas บี บี Burst Tinted Gel Cream ตัวนี้อย่างเดียวล้วนๆเนาะ แล้วก็ทาปากใหม่ที่บอก จะเห็นว่าพอหลังจากที่ทาเสร็จ finish เสร็จอะไรต่างๆต่างๆเสร็จ ต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคขึ้นนะ ถามว่าความผิวสวยแต่ต้องยอมรับเลยคือมันมันให้ผิวที่มันสวยอย่างที่เราบอกไปว่า มันจะเหมือนเป็นแบบฉ่ำๆดูแบบวาวๆหน่อยแต่มันไม่ได้เยิ้มนะ มันก็มีความ matte matte อะเออบอกไม่ถูก แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า texture ผิวของเราอะมันก็ยังเดิมๆเห็นป่ะมันก็ยังมีฝ้ามันก็ยังมีเอ่อรูขุมขนก็ยังเห็นอยู่เห็นป่ะรูขุมขนก็ยังเห็นอยู่อะไรต่างๆ สีผิวเราก็แทบจะเป็นสีผิวเดิม แต่มันก็ปรับขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยเออ พอหลังจาก finish แล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ อืมอย่างที่ทุกคนดูไป เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยละกัน เดี๋ยวจะสรุปเลยละกันนะว่าตัวนี้ตักจะให้กี่ดาวสำหรับตัว Kosas บี บี Burst Tinted Gel Cream ตัวนี้สาย chill แบบนี้ตักก็จะให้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  สี่ดาวครึ่ง เออตอนแรกบางคนอาจจะคิดว่าจะให้ห้าดาวใช่ป่ะเหมือน Supergoop ที่ผ่านมาใช่ไหม คือตอนแรกก็จะให้ห้าดาวแหละ แต่คิดว่าเฮ้ยหักสักครึ่งดาวละกันเรื่องเป็นเป็นเรื่องเดียวที่ตักพูดบ่อยระหว่างคลิปเลยแต่ว่าตัว tinted ตัวเนี้ยมันบางไปอ่ะ ปกติ tinted ที่ผ่านมามันแอบจะมีการปกปิดนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันคือแทบจะไม่ปกปิดอะไรเลย คือมันค่อนข้าง light มากจริงๆ ดังนั้น คือถามว่าเรื่องการปกปิดอะไรคุณก็อย่าไปคาดหวังเลยแล้วกันนะแต่ว่ามันก็ลองทาทาทับสองทีแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้บิวอะไรได้มากมายขนาดนั้น ดังนั้น แต่ว่ามันบางไปนิดนึง ซึ่งมันก็เหมาะกับลุคที่มันเป็นแบบเบาๆ วันสบายๆอะไรเงี้ย เออ คืออาจจะไม่ได้คิดอะไรมากอย่างที่บอกก็คือลงแล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ได้เป็นไม่ได้มีปัญหาผิวเยอะอะไรเงี้ย ก็ลงตัวนี้แล้วก็จบไปเลยอะไรเงี้ย ดังนั้นตัวนี้ tinted เขาก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่เหมือนเดิมตามสไตล์ของเขา แล้วก็ลงแล้วก็ผิวสวยเป็นฟิล์มฟิล์มมีความแบบฉ่ำๆไว้ใจไรสำหรับคลิปนี้ตัว Kosas บี บี Buzz Burst Tinted Gel Cream ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจะเกินไป ก่อนจะจากกันไปรบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Target Boo ด้วยนะครับ แล้วต้องช่อง Target Boo ของตังมีปุ่ม Super Thanks แล้วใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตังสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลย คลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
Sunrise is four A M. You see, get.